เขียวยัง
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจไหมเนี่ยสาธุ
โอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวนะอันนี้คนชนะได้อะไรป่ะครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นทีม
เกมผมก็จริงจังอยู่
อย่าเพิ่งนะถ้าสมมติว่าแพ้รอบนึงแก้ตัวใหม่ได้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้เลย
เขียวน้ำมัน
ไม่ให้โอกาส
เออมันแบบมันอาจจะช็อกน้ำมันอาจจะช็อกน้ำอยู่ไงรอบแรก
ม่วงก็ม่วงชมพูก็ชมพู
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
สีน้ำเงิน ตัวอักษรตัวอักษร
โอ้ ขอโทษขอโทษเขาบอกว่าตัวเขาไม่ให้อ่าน
หนึ่งสองสาม
น้ำเงิน
น้ำเงิน
หนึ่งสองสามตอบ
ดำ
ด
นี่ช้าสุดเนี่ยเราอะไอ้ออฟคนแรกเลย
หนึ่งสองสามตอบ
ดำ
นี่ หนึ่งสองสามไป
สีม่วง
หนึ่งสองสาม
ฟ้า มาดิมาดิ
หนึ่งสองสามตอบ
ม่วงม่วงผมผมแยกสีไม่ออกผมสามารถแยกได้แค่
อ่ะแต่ว่าชมพูไม่เป็นไรเราเหมือนกันชมพูถือว่ามันคล้ายคลึงอ่ะไม่ไม่ไม่ผิด
หนึ่งสองสามตอบ
เหลือง เหลือง
หนึ่งสองสามไป
สีเหลือง
หนึ่งสอง
เฮ้ย เหลือง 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 เหลือง
เหลือง
เหลืองเหลือง
ไม่สีไม่สีเขือง
อ่า
ใช่
หนึ่งสองสามตอบ
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
เหลืองเหลือง
เกือบเกือบเกือบจะเหลืองแล้วว่ะ
หนึ่งสองสามไปตอบ
ชมพู ไม่ผมก็ต้องแบบว่าสติว่าไม่มีสติเราไม่สามารถทำอะไรได้
หนึ่งสองสาม
สีเขียว
หนึ่งสองสาม
แดง
แดง อ๋อเหรอ
ตาบอดสีเหรอ
น้ำตาล
หนึ่งสองสามตอบ
เขียว
เขียว
เนี่ย
เฮ้ยนิวเก่งเขาเก่งแล้ว
หนึ่งสองสามตอบ
น้ำเงิน
หนึ่งสองสาม
สีแดง
หนึ่งสองสาม
เขียว
มียากกว่านี้ไหมครับ แบบฟ้าอมชมพูแกมเขียว
เหลือง ไอ้เขือง
อ่ะเอามาสิ
สองสามตอบ
ส้ม
ปะโถพวกเธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
หนึ่งสองสาม
ส้ม มีอะไรยากกว่านี้ไหมฮะ
สีสันต่างๆ มันคือรวบรวมทุกอย่างความสนุกความบันเทิงทุกอย่าง
ละครรายการซีรีส์ทุกอย่างรวมกันอยู่ที่ oneD
อ่ะไปโหลด
ขอบคุณครับ
โหลด
โหลดได้เลยครับ
ความสนุกทุกสีสัน
รวมไว้ที่แอปพลิเคชัน oneD